สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพวกไปสุขุมสุขคนครับโอ้ยเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้องได้เนื้อมาใหม่ๆขาใหม่ๆพี่น้องนี่ครับ เสือร้องไห้ อันนี้ เป็นเนื้อลาบเลยพี่น้องนี่เนื้อลาบครับนี่ใหม่ๆเลยเลยพี่น้องพี่น้องตรงนี้ อันนี้เป็นตับเลยพี่น้องนี่ครับ อันนี้สามสิบกีบพี่น้องนี่ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อตะเข้เลยพี่น้องนี่ เป็นเอิญว่าเนื้อตะเข้นะนี่ มันได้ติดมันครับนี่แซ่บเลยพี่น้อง ไปหามากินนี่ครับเนื้อตะเข้มันจะติดมันทั้งทีพี่น้องนี่ โอ้ยคักอีนี่พี่น้องวันนี้ย่างแซ่บๆกับลาบพันตับ นะครับลองเบิ่งนะครับนี่ครับขาดบ่ได้อีกหนึ่งพี่น้อง นะครับเลือดกับเลือดสดๆนะครับอันนี้เลือดสดๆเลยคือใส่เวลาลาบนะพี่น้อง เอาพี่น้องแซ่บๆกันครับมื้อนี้ครับ